เรือนหอ 68 ล้าน วิว วรรณรท แฟนพระเอกขึ้นแท่นสะใภ้ตลาดใหญ่ ก่อนหน้านี้นางเอกสาว วิว วรรณรท เคยทำให้แฟนคลับฟินจิกหมอนด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ชวนหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒคุยเรื่องแต่งงานแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ทำให้แฟนๆเขินบิดตัวอีกครั้ง ด้วยการลงรูปเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวกำลังเดินทางไปเที่ยวทริปเขาใหญ่กับครอบครัวของแฟนหนุ่ม โดยเจษทำหน้าที่พลขับ ส่วนวิวนั่งข้างๆ คอยช่วยดูทาง ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ของเจษนั่งผ่อนคลายสบายๆอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งมีการถ่ายรูปและโพสต์ลงอินสตาแกรม มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวความมุ้งมิ้งของทั้งคู่อย่างเนืองแน่นว่า ทริปนี้จะมีการคุยเรื่องงานวิวาห์ของทั้งคู่ด้วยหรือเปล่า เป็นเกมเมอร์ใจต้องนิ่ง เปิดบ้าน 68 ล้านของพระเอกทายาทตลาดดัง เจษ เจษฎ์พิพัฒ บานไม่พักคุมยังไงให้ไม่บานปลาย สองพิธีกรในเคหสถานบานปลาย ฟรอยด์ ณัฐพงษ์ กับดีเจโบ ธนากร บุกไปบ้านพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒ ทายาทเจ้าของตลาดดัง ถามว่าที่ทั้งหมดบริเวณบ้านเจ้าของตลาดเก่าของคุณพ่อพระเอกหนุ่ม เทียบเป็นเงินสดตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านบาท เจษยอมรับว่าจริงๆเป็นราคาประเมินบ้านเท่านั้น